สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาบอกมากล่าวกัน ว่าใครหรือลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 เมษายน ปี 2565 นี้ค่ะ และขอทำความเข้าใจกันเพิ่มเติมนะคะว่าหลายๆคนนะคะอาจจะบอกว่าเอ๊ะมีลัคนาราศีเราติดอันดับด้วยแต่เราไม่ถูกรางวัลเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไม่ได้อันนี้ต้องบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการโคจรของดวงดาวเพียงอย่างเดียวค่ะ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเช็คกันเลยนะว่า 6 ลัคนาราศีที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในช่วงวันที่ 1 เมษายนนี้มีใครบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 เมษายนนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ คุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะ และชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณได้โคจรทับดวงชะตา ทับจุดเกิดอยู่ในขณะนี้นะคะ และในช่วงวันที่ 1 เมษายน ปี 65 นี้ดาวโชคลาภดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็ยังโคจรทับจุดเกิดของคุณอยู่เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นโชคลาภเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพระพฤหัสจะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 8 เมษายน ก็ได้โคจรย้ายเข้าสู่เรือนการเงินอย่างไรก็ตามก็ยังมีมุมที่ดีอยู่ค่ะ การเงินยังดีต่อเนื่องสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ก็สามารถที่จะเสี่ยงดวงได้เลยในช่วงนี้ ดาวพระพฤหัสหมายถึงการศึกษา ดาวพระพฤหัสหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ข้องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ข้องเกี่ยวกับหัวหน้างานข้องเกี่ยวกับคนที่มีอายุมากกว่าคุณข้องเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับพระนะคะ หรือเกี่ยวกับการแพทย์จะมีมุมที่ดีเข้ามาสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะ ในช่วงวันที่ 1 เมษายน ปี 2565 นะคะ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ และเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะ ก็ได้โคจรทับดวงชะตาทับจุดเกิดอีกเช่นเดียวกันนะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นหมายถึงเงินทอง ดาวพระศุกร์หมายถึงของสวยงาม ดาวพระศุกร์คือดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุหมายถึงบ้านรถที่ดิน มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ จะได้โชคจากเลขบ้านเลขรถค่ะ จะได้โชคจากการซื้อมาขายไปแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับรถจดจำนองรถซื้อบ้านขายบ้าน ซื้อรถขายรถ ใครที่ต้องการจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับหลักทรัพย์นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะทำธุรกรรมดำเนินเอกสารต่างๆ ได้ราบรื่นค่ะ และดาวพระศุกร์ค่ะ ถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วย สุภะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ช่วงนี้ทำบุญขึ้นนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ เทวดาเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อวยพรอวยชัยให้กับคุณถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคกันทุกคนกันทั่วหน้า สวัสดีค่ะ